เฮลโล สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาวอนจะพาทุกคนไปเบิ่งบ่าวซาตีเพิ่นไปอ่านั่งเพิ่นฮ้องหยังนั่งนั่งสลิงว่ะทุกคน สาวอนก็เว้าบ่ถูกเนาะต้องขออภัยเนาะอ่าที่เพิ่นไปเที่ยวเชียงใหม่เนาะอ่าประเทศไทยทุกคน อาจจะเป็นอะไรอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเนาะทุกคนสำหรับสาวอนก็แบบว่าลุ้นแฮงแล้วก็เสี่ยวไปนำเพิ่นเลย แบบว่าเห็นเพิ่นลิ้นแบบนี้แล้วก็โอ้ตื่นเต้นแล้วก็อยากลิ้นเนาะทุกคน เพราะว่าสาวอนก็บ่เคยจักเทื่ออยู่ในบ้านเฮาก็บ่บ่เคยเห็นแบบนี้หั้นนะทุกคนสาวอนบ่เคยเห็นอ่าแต่สาวอนก็บ่แน่ใจว่าอยู่บ้านเฮามีแบบนี้บ่เนาะแต่สาวอนมาได้เห็นในคลิปของบ่าวซาตีนี่ก็โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ Amazing Thailand ทุกคนอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเด้อก่อนอื่นเนาะสาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อบ่าวซาตีเนาะที่สาวอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย มาณที่นี่นำเด้อเดี๋ยวสาวอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเพื่อทุกคนอยากเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของบ่าวซาตีได้เลยเนาะสาวอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ฮู้ไปพร้อมๆกัน ว่าเมืองไทยก็มีแบบนี้ทุกคนธรรมชาติแบบสวยงามอีหลีไปเบิ่งพร้อมกันเลย ไปกันเลย let's go โอ้โห
โอ้
โอ้สุดยอด
โคตรสุด
โอ้โห น่าตื่นเต้นทุกคน โอ้
มือผมสั่นเลยอ่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับและตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่ Jungle นะครับ
สบายดีบ่าวซาตีเด้อ
ม่อนแจ่มนะเออเดี๋ยวทุกคนก็จะมีเอ่อให้เล่นอะไรหลายๆอย่างนะไม่ไม่ว่าจะเป็นพวก zipline นะครับโน่นด้านบนเมื่อกี้ผมก็ไปซื้อตั๋วมาแล้วผมจะไปเล่นอะไรนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่คือทางเข้าผมจะไปเล่นอันนี้ทุกคน Jungle Brother ในส่วนของค่าบริการเนี่ยท่านละสองร้อยบาทนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะลองเล่นสักครั้งหนึ่งอันนี้คือทางเข้านะครับ
โอ้
อยู่ตรงไหนเอ่ยอินคือทางเข้านี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหรือว่าคอยที่เขาให้แบบให้เรามาเล่นนะ
อืม
แล้วก็หยอดนี่
อืม ว้าว
ทำอะไรครับ
เออ
มันต้องลองสักครั้งหนึ่งอะทุกคน
โอ้อันนี้เป็นล้อ
และตอนนี้ก็ขึ้นมานั่งอยู่ข้างบนนะทุกคน อันนี้ก็คือดันไปข้างหน้าก็คือวิ่ง ถ้าเราจะเบรกก็คือดึง
อ๋อ
พี่แล้วเวลาลงเนินก็ต้องดันเหรอ
ใช่ลูกค้าต้องดัน
ดันตลอดใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อโอเค
ถ้าเราไม่ดันก็ไม่ไป
อ๋ออ๋อโอเค
อ๋อ ไปกัน let's go สาวซาตีโอ้ยสาวอนบ่เคยเล่นจักเทื่อโอ้โห
ว้าว
โอ้น่าตื่นเต้น โอ้โหทุกคนว้าว โอ้โห สุดยอด อุ้ยอุ้ยน่าตื่นเต้นแหละคุณเนาะโอ้ย เป็นตาคักแท้สาวอนอยากลองขี่เลยทุกคนจะเป็นยังไงเนาะว้าว โดยรอบแบบข้างๆแบบว่าธรรมชาติ
โอ้
โอ้โหบ่าวซาตีสู้ๆเนาะ
โอ้
นี่
โอ้ my god โคตรเร็ว
โอ้โอ้โห สวยมาก ว้าว โอ้ธรรมชาติงามแฮง
โอ้
โอ้บ่าวซาตีโอ้ว้าวอยู่บ้านเฮาบ่บ่เคยมีแบบนี้เลยเนาะทุกคน หรือว่าอยู่ไสมีเนาะสาวอนบ่ฮู้
โอ้โคตรสุด
สาวอนบ่เคยเห็นเนาะก็หากันไม่เห็นในเมืองไทยนี่แหละ โอ้โอ้ลุ้นขนาดเลยโอ้แต่ธรรมชาติสวยทุกคนเลย
โอ้
โอ้
โหทุกคนสุดมาก
อยากลองดิสาวอนอยากลองเบิ่ง
ดูทุกคน เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าพี่ๆเห็นภาพอะไรนะ
โห
อันนี้คือมันต้องลองอ่ะ
ต้องลองต้องลอง น่าตื่นเต้นดี
สุดมากเมื่อกี้ทุกคนดู
อืม
ดู มือผมสั่นเลยอ่ะ
<laughs> มือสั่นเลย
สโลนะครับ
โอ้โห ไปต่ออีก ว้าวโอ้
ให้ปล่อยมือนะครับ
my god คักนะ
อันนี้คือผมเอาขาดันเอาไว้
โอ้โห แต่ธรรมชาติสวยแฮงทุกคน
โอ้โห
นี่แหละเนาะ เมืองไทย โอ้ มีหลายอย่างให้แบบได้ลอง
ต้องลอง ผมมองว่ามันเป็นการท้าทายของ เอ่อของคนมากๆอ่ะ
อืม
เมื่อกี้จังหวะลงโค้งทุกคน โอ้โห แขนมือไม้ผมสั่นมากอ่ะ
อืม
ตอนนี้กำลังเลื่อนขึ้นเรื่อยๆ ดูทุกคนจังหวะที่วิ่งมาเมื่อกี้
โอ้โห ป๊า
สุดมาก
ก็เป็นตาย้านอยู่เด้ทุกคนเนาะ น่ากลัว แต่ธรรมชาติสวยแฮงทุกคนเบิ่งไหม ต้นไม้เขียวงาม ป๊าด เพิ่นเฮ็ดได้แบบใหญ่เนาะ กว้างใหญ่เนาะทุกคน ยาวไปเลยพู้นน่ะ ป๊าด โอ้โห บ่ธรรมดา
สุดขั้ว บอกเลยเป็นอะไรที่
ว้าว
แปลกใหม่แล้วก็ท้าทายกับตัวเองมากๆอ่ะ
โอ้
ขนาดผู้หญิงเขายังเล่นเลยอ่ะ เราเป็นผู้ชายแท้ๆเราต้องลองอ่ะนะครับ
<chuckles> อืม สาววอนก็จะมีโอกาส
มันสุดขั้วมากๆอ่ะ
ไปเล่น
ถ้าใครมาต้องลองนะ บอกเลย ต้องลองจริงๆอ่ะ
คักเนาะ
จังหวะที่ลงมาผมคิดว่าเออ น่าจะวิ่งไปแบบนั้น แล้วจังหวะที่มันแบบวนแล้วก็แบบหูย แล้วก็มันจะมี zipline ข้างบนด้วยนะทุกคน ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ zipline เห็นไหม
โอ
ว้าว
้
ตรงนี้ก็จะเป็นสลิงดึงเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้โห
เราห้ามเบรก ตื่นเต้นมาก แล้วก็การมาครั้งนี้เนี่ย เป็นการแบบ มาด้วยความตื่นเต้นจริงๆ เมื่อกี้เรายังแบบ เอ่อเห็นความสวยงามของธรรมชาติอยู่เลย ตัดมาที่ภาพเมื่อกี้ โอ้โห ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะผมจับอย่างเงี้ยเลย สั่นเลยอ่ะทุกคน โอ้แต่ก็มี belt นะ ก็เป็น belt ที่แบบรัดเข็มขัดเอาไว้อะ
โอ้โห
ไอ้ยะ ถึงยังวะอ่า
โอ
โอเคไปพอแล้ว
้
แขนสั่นหมดเลย
อืม
ครั้งแรกในชีวิต
โห น่าตื่นเต้นทุกคน โอ้โห ทุกคนเป็นอะไรท้าทายดีขนาดเนาะทุกคนสาวอนก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะในเมืองไทย อ่าก็หาได้มาเห็นในคลิปของบ่าวสาตีนี่แหละ โอ้โห เสียวแฮงและสาวอนก็อยากไปลองเบิ่งเนาะทุกคน ถ้ามีโอกาสเนาะจะไปลองนั่งเบิ่งทุกคนว่าจะเป็นอะไรอยากรู้ว่าความรู้สึกตอนนั้นจะเป็นอะไรเนาะทุกคนก็ตามคลิปเลยเนาะทุกคนเมืองไทยก็มีหลากหลายอย่างให้เราได้แบบว่าอ่าไปเที่ยวไปเบิ่งไปชมไปลองทุกคนเนาะก็ตามคลิปเลยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะสาวออนก็จะขออนุญาตเด้อจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวออนเด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks อยู่ทางด้านล่างได้เลย ที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบาย